ตอนที่ 2695 เนื่องจากหันเซินได้รับบาดเจ็บทุกๆวัน เขาจำเป็นต้องใช้ Genofluid เป็นจำนวนมาก เอ็กซ์ควิซิตจะมาหาเขาทุก 2-3 วัน เพื่อนำพวกมันมาให้กับเขา นอกจาก Genofluid ที่ใช้สำหรับการรักษาบาดแผลแล้ว เธอยังมอบ Genofluid อื่นให้กับเขาด้วยเช่นกัน พวกมันจะช่วยเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับร่างกายและการฝึกฝน พวกมันเป็น Genofluid ที่เผ่าเฟรี่ไฮสังเคราะห์ขึ้นเอง และเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ใน Outer Sky หันเซินจึงได้รับทรัพยากรที่มีราชันน้อยคนนักที่จะได้พวกมันมาครอบครอง แต่เนื่องจากเผ่าเฟรี่ไฮมีประชากรไม่มากนัก และพวกเขาแทบจะไม่ได้ใช้ Genofluid สำหรับการรักษาเลย พวกเขาจึงไม่ได้มีคนที่คอยผลิต Genofluid สำหรับการรักษา ด้วยเหตุนั้น Genofluid ของเผ่าเฟรี่ไฮจึงถูกผลิตขึ้นค่อนข้างช้า พวกเขามีพอสำหรับการใช้ทั่วๆไปเท่านั้น แต่เนื่องจากหันเซินต่อสู้กับ Red Blood Demon และได้รับบาดเจ็บกลับมาทุกๆวันทำให้ Genofluid สำหรับการรักษามีไม่เพียงพอ ภายใน1 เดือนหันเซินก็เกือบจะใช้ Genofluid ที่พวกเขาเก็บตุนเอาไว้จนหมด ถ้าหันเซินต้องการเพิ่มอีก เขาก็ต้องรอคอยให้มันถูกผลิตมาเพิ่ม นั่นหมายความว่าเขาจะได้รับ1 Genofluid ในทุกๆหลายวัน ทำไมถึงไม่มี Genofluid สำหรับการรักษาล่ะ หันเซินเห็น Genofluid ที่เอ็กซ์ควิซิตนำมาให้กับเขา และเขาก็สังเกตเห็นว่าพวกมันไม่เหมือนกับ Genofluid ที่เขาใช้เป็นประจำ พวกมันกลับเป็น Genofluid อื่นที่เอาไว้ใช้สำหรับการเสริมพลังทางกายภาพและยีนของเขา ถึงแม้มันจะมี Genofluid สำหรับการรักษาอยู่เต็มโกดัง มันก็ไม่เพียงพอต่อการใช้ของเจ้าอยู่ดีอะ เอ็กซ์ควิซิตพูด หลังจากนั้นเธอชี้ไปยังกล่องที่มี Genofluid สีแดง6 ขวดและพูดต่อ นี่เป็น Genofluid สำหรับการรักษาชั้นสูง พวกมันจะถูกมอบให้กับนักสู้ระดับเทพเจ้าเท่านั้น เนื่องจากมันไม่มี Genofluid สำหรับการรักษาอื่นเหลืออีกแล้ว ข้าจึงได้ของพวกนี้มา อย่าได้ใช้พวกมันอย่างทิ้งขว้างล่ะ ถ้าเจ้าใช้พวกมันหมดแล้ว เจ้าจะไม่มี Genofluid ใช้อีกใน2 สัปดาห์ข้างหน้า เอ็กซ์ควิซิตไม่รู้ว่า Blood Marrow Genofluid นั้นมียีน xenogeneic ของ Red Blood Demon อยู่ภายใน เพราะยังไงซะ มันก็มีน้อยคนที่จะรู้ว่าข้างในยาที่พวกเขากินเข้าไปคืออะไร ยีน xenogeneic ของ Red Blood Demon นั้นเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหนึ่งของ Genofluid นี้ ถึงแม้เอ็กซ์ควิซิตจะรู้เกี่ยวกับยีน xenogeneic ที่อยู่ข้างใน Genofluid แต่เธอก็ไม่รู้เกี่ยวกับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่ดี ที่หลี่อี้เจินและหลี่เสวี่ยเฉิงรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น นั่นก็เป็นเพราะหนึ่งในผู้อาวุโสของพวกเขาเคยใช้ Blood Marrow Genofluid จำนวนมากก่อนที่จะเข้าไปใน Jail Demon Hall Red Blood Demon นั้นคลุ้มคลั่งขึ้นมาในทันที โชคดีที่ผู้อาวุโสคนนั้นเป็นระดับเทพเจ้าขั้นลาวา ด้วยเหตุนั้นถึงแม้ Red Blood Demon จะคลั่งขึ้นมา เขาก็ฆ่ามันได้อยู่ดี มีแค่คนใกล้ชิดไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อไม่ได้สนิทสนมอะไรกับผู้อาวุโสคนนั้น ด้วยเหตุนั้นพวกเธอจึงไม่รู้ว่าการใช้ Genofluid นั้นจะส่งผลกระทบต่อ xenogeneic ที่อยู่ภายใน Jail Demon Hall การได้ยินว่ามันมี Geno Fluid ที่ดียิ่งกว่าเดิม หันเซินก็รู้สึกพึงพอใจอย่างมาก ถ้าเขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เขาก็จะมีเวลาต่อสู้กับ Red Blood Demon มากขึ้นไปด้วย ถึงแม้เขาจะสามารถเอาชนะ Red Blood Demon ได้ เขาก็ยังคงได้ฝึกฝนตัวเองขณะที่ต่อสู้กับมันอยู่ดี บาดแผลแบบนี้มันเจ็บปวดจริงๆ หันเซินก้มมองอกของตัวเองและเห็นหัวใจที่เผยออกมา เขามีรอยยิ้มแห้งๆ ถ้าหันเซินขาดความสามารถในการฟื้นตัวที่ยอดเยี่ยม บาดแผลแบบนั้นก็คงจะฆ่าชีวิตของเขาไปแล้ว หลังจากที่เปิด Blood Marrow Geno Fluid ขวดหนึ่ง หันเซินก็ดื่มมันทั้งหมดลงไปอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกถึงความอุ่นที่ไหลผ่านร่างกายของเขา ความรู้สึกชาผ่านไปยังบาดแผลทั่วร่างกายของหันเซินและบาดแผลของเขาก็เริ่มจะฟื้นตัว เขามองดูมันด้วยความอัศจรรย์ใจ ขณะที่บาดแผลของเขาปิดตัวลง นี่มันของดีจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่มันเป็นของสำหรับยอดฝีมือระดับเทพเจ้า ผลของมันดีกว่า Geno Fluid ที่เราเคยใช้เป็น10 เท่า หันเซินยิ้มกว้างขณะที่เขาเห็นบาดแผลของตัวเองฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้บาดแผลของเขาจะใช้เวลาถึงครึ่งวันกว่าที่จะฟื้นตัว แต่ตอนนี้พวกมันใช้เวลาน้อยกว่า1 ชั่วโมง แต่เซตอพอลโลยังคงซ่อมแซมตัวเองไม่เสร็จ ดังนั้นหันเซินจำเป็นต้องรอคอยมัน ถ้าไม่มีเซตอพอลโลอยู่ ร่างกายของเขาก็จะไม่สามารถทนรับการโจมตีได้ แต่หันเซินไม่ได้เสียเวลาว่างไปเปล่าๆ เขาใช้เวลาไปกับการฝึก Very Real Body และ God's Wonder วิชาจีโนทั้งสองมีประโยชน์อย่างมาก พวกมันสามารถใช้ได้ทุกเวลา หลังจากที่เซตอพอลโลซ่อมแซมตัวเองเสร็จสิ้น หันเซินก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปใน Jail Demon Hall อีกครั้ง แต่ครั้งนี้หันเซินต้องประหลาดใจ Red Blood Demon นั้นนั่งอยู่บนขั้นบันไดและจ้องมองมาที่เขา มันไม่ได้ทำการจู่โจมในทันทีที่มันเห็นเขา นี่มันอะไรกัน หันเซินสงสัย มันน่าแปลกที่จู่ๆวันนี้การควบคุมอารมณ์โกรธของ Red Blood Demon นั้นดีขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่หันเซินกำลังสงสัยว่ามันกำลังทำอะไร ร่างกายของ Red Blood Demon ก็แวบด้วยแสงสีเลือด ปีกแมลงของมันกางออก เขาประหลาดบนหัวของมันเรืองแสงสีแดงที่ดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ เจ้าตัวนี้เป็นอะไรของมัน ทำไมจู่ๆถึงได้ระเบิดพลังที่น่ากลัวแบบนี้ออกมากระทันหันล่ะ หันเซินสับสนอย่างมาก เขาต่อสู้กับ Red Blood Demon มาเป็นเวลานานมากแล้ว แต่เขาไม่เคยเห็นมันโกรธขนาดนี้มาก่อน ก่อนที่หันเซินจะได้มีเวลาได้คำนึงเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขา เขาก็เห็นดวงตาสีเลือดของ Red Blood Demon กำลังจ้องมาที่เขา หันเซินไม่ได้พูดอะไร เขาแค่ต้องการจะ teleport ออกไปจาก Jail Demon Hall หันเซินไม่สามารถต่อสู้กับ Red Blood Demon ในระดับพลังปกติของมันได้ แต่ตอนนี้มันกำลังคลุ้มคลั่ง ซึ่งทำให้พลังของมันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม เท่าที่เขารู้ เจ้าตัวนี้สามารถทำลายร่างกายของเขาได้ในหมัดเดียว และเขาไม่มีโอกาสที่จะ teleport หนีออกไปได้ แต่ในจังหวะที่หันเซินฉีกมิติเพื่อที่จะ teleport ออกไป เขาก็เห็นว่าสัญลักษณ์ทั่ว Jail Demon Hall ส่องสว่างขึ้นมา ทั้งห้องโถงถูกปกคลุมด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ของมัน ทันใดนั้นหันเซินเด้งออกมาจากช่องว่างของมิติ และเกือบจะร่วงลงไปกระแทกกับพื้น เขาร่วงลงมาในท่าม้วนตัว ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาสามารถรักษาสมดุลเอาไว้ได้ นี่มันอะไรกัน ทำไมระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอลถึงได้ทำงานขึ้นมาล่ะ ใบหน้าของหันเซินเปลี่ยนไป เขามองไปรอบๆอย่างรีบร้อน และเขาก็เห็นว่าลำแสงนั้นปกคลุมผิวของห้องโถง ทั้งสิ่งก่อสร้างถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ และมันไม่มีหนทางที่เขาจะออกไปได้ในตอนนี้ หันเซินรู้สึกตัวถึงความน่ากลัวของสถานการณ์ตอนนี้ เจลเดมอนฮอลนั้นถูกปิดผนึก และเขาไม่สามารถใช้ God's Wonder เพื่อหนีออกไปได้ เขาถูกขังอยู่ข้างในร่วมกับ Red Blood Demon ยิ่งไปกว่านั้น Red Blood Demon ในตอนนี้ยังกลายเป็นอะไรที่อันตรายยิ่งกว่าทุกที ในตอนที่หันเซินต่อสู้กับมันก่อนหน้านี้ เขาสามารถรอดชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่ตอนนี้ Red Blood Demon เข้าสู่โหมดบ้าคลั่ง เมื่อคิดได้แบบนี้หันเซินก็หันความสนใจกลับมาที่ Red Blood Demon ดวงตาของ Red Blood Demon ส่องแสงสีแดงออกมา มันดูเหมือนกับไฟฉายเล็กๆ ที่ส่องไปที่ตัวหันเซิน นี่มันอะไรกัน ข้าคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน ข้าแค่เข้ามาพักเบรกที่นี่ เจ้าไปทำธุระต่อเถอะ ไม่มีความจำเป็นต้องมากังวลเกี่ยวกับข้า หันเซินฝืนยิ้มให้กับ Red Blood Demon ขณะที่พูด Red Blood Demon ยิ้มกลับให้หันเซินแต่รอยยิ้มนั้นทำให้เขารู้สึกหนาวถึงกระดูก ฟันที่หยักเหมือนกับใบเลื่อยของมันเป็นอะไรที่น่ากลัว มันดูเหมือนกับปีศาจที่สามารถทำลายและกลืนกินทุกอย่าง วินาทีต่อมา Red Blood Demon ส่งเสียงร้องประหลาดออกมา ร่างกายของมันเป็นเหมือนกับเงาสีแดงที่ตรงเข้าไปหาหันเซิน สายตาของหันเซินไม่สามารถมองตามการเคลื่อนไหวของมันได้ทัน เขาเห็นเพียงแค่การแวบของเงาสีแดง ขณะที่ร่างของ Red Blood Demon ยังคงอยู่ที่เดิม ในตอนที่เขารู้สึกตัวอีกที Red Blood Demon ก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว และกรงเล็บที่แหลมคมของมันก็แทงเข้าไปในอกของเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ 2696 กรงเล็บของ Red Blood Demon ฉีกผ่านร่างกายของหันเซินแต่ร่างกายของเขาระเบิดเหมือนกับลูกโป่งน้ำ วินาทีต่อมาน้ำที่แตกกระจายออกไปก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง มันก่อตัวกันเป็นร่างกายของหันเซินแต่ก่อนที่ร่างน้ำของหันเซินจะก่อตัวได้อย่างสมบูรณ์ กรงเล็บของเจ้าซีโนเจนิอิกก็แทงเข้ามาใส่เขาอีกครั้งหนึ่ง โซ่สสารสีแดงที่มาพร้อมกับการโจมตีปะทุราวกับภูเขาไฟ หันเซินรู้สึกแปลกใจ เขาใช้ร่างกายแห่งราชัน Original Water เพื่อเอาตัวรอดจากการโจมตีแรก แต่ตอนนี้ร่างกายของเขายังคงก่อตัวไม่เสร็จ ถ้าเขาถูกโจมตีอีกครั้ง เซลล์ทั้งหมดของเขาที่เปลี่ยนเป็นน้ำก็จะไม่เหลืออะไร แม้แต่ร่างกายแห่งราชัน Original Water ก็ไม่สามารถชุบชีวิตของเขาเป็นครั้งที่สองได้ หันเซินไม่ลังเลอีกต่อไป ในจังหวะนั้นร่างกายของเขาก็เรืองแสงสีขาวบริสุทธิ์ออกมา ขณะที่เขาเข้าสู่โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด โซ่สสารสีแดงที่ดูเหมือนกับภูเขาไฟนั้นพุ่งผ่านร่างของเขาไปอย่างไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ในจังหวะที่หานเซินเริ่มจะใช้ร่างเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด พลังประหลาดบางอย่างก็บังคับให้เขากลับสู่ร่างเดิมของตัวเอง หานเซินรู้สึกแย่ขึ้นมา เนื่องจากหวันเอ๋อยังคงอยู่ในหอคอยแห่งโชคชะตาทำให้เขาไม่สามารถใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดได้ดั่งใจ Red Blood Demon ไม่เหลือเวลาให้หานเซินได้คิดแม้แต่นิดเดียว ร่างกายของมันกลายเป็นเงาสีเลือดที่พุ่งตรงเข้าไปหาเขาอีกครั้ง มันเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าที่สายตาของหานเซินจะมองตามได้ทัน ถึงแม้จะมองตามไม่ทัน หานเซินก็ teleport หนีไปอยู่ดี เนื่องจากเขาไม่ได้พยายามจะหนีออกไปจาก Jail Demon Hall ระบบป้องกันของสิ่งก่อสร้างจึงไม่ได้ขัดขวางเขา แต่เมื่อหานเซินปรากฏตัวอีกครั้ง ใบหน้าที่ประหลาดของ Red Blood Demon ก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายออกมา และมันก็มาโผล่ตรงหน้าของหานเซิน กรงเล็บสีแดงทั้งห้าแทงออกไปข้างหน้าเพื่อฉีกหัวใจของเขา ดวงตาของหานเซินแวบแสงสีแดง และสีแดงก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา หลังจากนั้นเขาก็หายวับไป เขาเข้าไปอยู่ในดวงตาของ Red Blood Demon หานเซินถูกไล่ต้อนจนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากใช้วิญญาณอสูร Blood Eye Evil God การทำแบบนี้อาจจะทำให้เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อรู้ถึงความลับของวิญญาณอสูร แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น หานเซินไม่สามารถปล่อยให้ Red Blood Demon ฆ่าเขาได้ ในดวงตาของ Red Blood Demon รอบๆตัวของหานเซินเป็นสีแดงสนิท มันดูแตกต่างไปจากดวงตาอื่นๆ ที่หานเซินเคยเข้าไปก่อนหน้านี้ หานเซินรู้สึกโล่งใจอยู่ชั่วขณะ ในจังหวะที่เขาคิดว่าหนีจากอันตรายได้แล้ว เขาก็เห็นสีแดงรอบๆตัวเริ่มจะเดือด พลังพุ่งพล่านรอบๆตัวของเขาราวกับเปลวไฟสีเลือดที่น่ากลัว พลังนั้นเปลี่ยนภายในดวงตาของเจ้าซิโนเจนิอิกเป็นทะเลเพลิง เมื่อหานเซินสัมผัสได้ถึงพลังภายในเปลวเพลิงสีเลือด และเขาก็ไม่กล้าจะอยู่ในนั้นอีกต่อไป เขารีบ teleport ออกมาจากดวงตาของ Red Blood Demon เจ้าตัวนี้มันรับมือได้ยากจริงๆ หลังจากที่หานเซิน teleport ออกมา เจ้าซีโนเจนิอิกก็พุ่งเข้ามาหาเขาพร้อมกับโซ่สสารสีแดง มันมาถึงตรงหน้าของหานเซินในชั่วพริบตา ดวงตาของหานเซินเปลี่ยนเป็นสีม่วง และเริ่มจะหมุนเป็นวงกลม เขาคิดจะใช้วิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วง เพื่อมองการเคลื่อนไหวของ Red Blood Demon ในตอนนี้หานเซินใช้วิญญาณอสูรที่มีอยู่โดยไม่ลังเลอีกต่อไป เขาใช้อาณาเขตภูเขาของวิญญาณอสูร และเขายังใช้อาณาเขตของซาตงเสวียน เขาใช้ทั้งกายหยกและวิชาโลหิตชีพจร เขาใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อที่จะต่อต้านซีโนเจนิอิกตัวนั้น เขาผลักดันพลังทั้งหมดจนถึงขีดจำกัด นอกจากเสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงที่ไม่สามารถสวมใส่ร่วมกับเซตอพอลโลได้แล้ว หานเซินก็ใช้วิญญาณอสูรทั้งหมดที่เขามีอยู่ ถึงอย่างนั้นพลังและความเร็วของหานเซินก็ยังต่างชั้นกับ Red Blood Demon เขาแทบจะหลบการโจมตีครั้งต่อไปไม่พ้น ในตอนที่ Red Blood Demon โจมตีใส่เขาเป็นครั้งที่3หานเซินก็หลบไม่ทัน โซ่สสารสีแดงเฉี่ยวซี่โครงด้านขวาของเขาไป ซี่โครงสามซี่ของเขาถูกหักในทันที และเนื้อหนังของเขาก็ฉีกขาด ต้องต่อสู้เพื่อมีชีวิตรอดอีกครั้ง ในจังหวะนั้นจิตใจของหันเซินยังคงสงบนิ่ง การคิดมากเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาในตอนนี้ เขาจำเป็นต้องสงบนิ่ง เขาใช้พลังทั้งหมดอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อจะต่อสู้กับเจ้าซีโนเจนิอิก เขาต้องถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อรอความช่วยเหลือ เจลเดมอนฮอลมีระบบป้องกันที่จะตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอก ทางเฟรี่ไฮจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นแน่ เราแค่จำเป็นต้องเอาตัวรอดจนกระทั่งคนของเฟรี่ไฮมาถึง หันเซินพยายามปลอบตัวเอง แต่หันเซินลืมไปอย่างหนึ่ง Outer Sky นั้นกว้างใหญ่เกินไป และมันก็มี Very High อาศัยอยู่เพียงไม่มากนัก เจลเดมอนฮอลที่อยู่ห่างไกลจากที่ที่ Very High ส่วนใหญ่อยู่อาศัย และปกติแล้วมันไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะต้องแวะมาที่นี่ ถึงแม้ทาง Very High จะสังเกตได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ มันก็ใช้เวลาพวกเขากว่าครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะมาถึงที่นี่ หันเซินไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่รอดได้นานถึงขนาดนั้นหรือเปล่า ในเวลาเดียวกัน หลี่อี้เจินและหลี่เสี่ยเฉิงกำลังโฟกัสไปที่ความสนใจไปที่เจลเดมอนฮอล ในตอนที่พวกเขาเห็นว่าประตูของเจลเดมอนฮอลยับยั้งแสงของเรดบลัดเดมอน พวกเขาก็รู้ว่าแผนการของพวกเขาสำเร็จ เรดบลัดเดมอนนั้นคลุ้มคลั่งและกระตุ้นระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอล พวกเขากักขังหันเซินเอาไว้ภายในรวมกับเรดบลัดเดมอนที่บ้าคลั่ง <laughs> มันใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ก่อนคนที่รับผิดชอบเจลเดมอนฮอลจะมาถึงที่นี่ และภายในครึ่งชั่วโมงนั้น ข้าไม่คิดว่ามันจะเหลือซากอะไรของหันเซินให้ช่วยเหลือ <laughs> หลี่อี้เจินพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา หลี่เสวียเฉิงมองไปที่หลี่อี้เจินและถาม นี่มันจะไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าได้กังวล ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไร จีโนฟลูอิดสำหรับการรักษาที่หันเซินใช้เป็นประจำนั้นหมดไปแล้ว ด้วยเหตุนั้นทางคลังสมบัติจึงมีแค่จีโนฟลูอิดสำหรับการรักษาระดับสูง มันไม่มีใครรู้ว่าจีโนฟลูอิดนั่นจะกระตุ้นพลังของเรดบลัดเดมอน และถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่ามันเป็นเพราะ Blood Marrow Genofluid ที่ไปกระตุ้นความคลุ้มคลั่งของเรดบลัดเดมอน พวกเขาก็มาเอาผิดข้าไม่ได้ มันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่โชคร้าย นั่นเยี่ยมไปเลย หลี่เสวียเฉิงพูดกับตัวเองด้วยความโล่งใจ เขายิ้มและพูดต่อ เอ็กซ์ควิซิตเพิ่งจะมอบจีโนฟลูอิดอื่นให้กับเขาอีกด้วย ดังนั้นนางจะไม่มาที่นี่เป็นเวลาอีก2 วันเป็นอย่างน้อย ซึ่งเขาคงจะตายไปเรียบร้อยแล้วเมื่อถึงตอนนั้น เขาเป็นอัจฉริยะ น่าเสียดายที่เขาต้องตาย แต่มันเป็นความผิดของเขาเองที่มาเป็นศัตรูกับพวกเรา เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อกำลังฝึกวิชาใต้นภาโดยพยายามใช้ประสบการณ์ของหันเซิน ทันใดนั้น โทรศัพท์ของพวกเธอทั้งคู่ก็ดังขึ้นพร้อมๆกัน เมื่อพวกเธอเห็นหมายเลข พวกเธอก็ต้องแปลกใจ ทำไมฝ่ายตรวจการถึงได้ติดต่อมาหาพวกเรา หลี่เคอเอ๋อถามด้วยความสับสน เธอรีบรับโทรศัพท์ หลังจากนั้นไม่นานใบหน้าของหลี่เคอเอ๋อและเอ็กซ์ควิซิตก็เปลี่ยนไป หลี่เคอเอ๋อร้องตะโกน อะไรนะ ระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอลถูกกระตุ้นให้ทำงาน เนื่องจากระบบป้องกันของเจลเดมอนฮอลถูกทำงาน พวกเขาก็ไม่มีทางรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในได้ แม้แต่พลังของ Fairy High Sense ก็ถูกตัดขาด ด้วยเหตุนั้น แม้แต่ฝ่ายตรวจการก็ไม่สามารถบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้ ในตอนที่พวกเขารู้ว่าใครที่เป็นคนรับหน้าที่สังหารเรดบลัดเดมอน พวกเขาก็ติดต่อไปหาเอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อ พวกเขาถามผู้หญิงทั้งสองว่า พวกเธอรู้ไหมว่าหานเซินอยู่ข้างในหรือเปล่า เพราะระบบป้องกันเพิ่งจะทำงานเมื่อ10 นาทีก่อนหน้านี้ มันจบสิ้นแล้ว เอ็กซ์ควิซิตและหลี่เคอเอ๋อรู้สึกหนาวขึ้นมา ในตอนนี้มีเพียงแค่หานเซินเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปล่าภายในเจลเดมอนฮอลล์ ดังนั้นเขาเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ข้างในนั้น ถ้าเรดบลัดเดมอนกระตุ้นการทำงานของระบบป้องกัน หานเซินก็คงจะเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้มันทำแบบนั้น หลังจากที่พวกเธอทั้งสองพูดกับฝ่ายตรวจการ พวกเธอก็ใช้ก็อสวันเดอร์เพื่อเดินทางไปยังเจลเดมอนฮอลล์ พวกเธอหวังเล็กๆว่าหานเซินจะไม่ได้อยู่ข้างในนั้น แต่ยิ่งพวกเธอเข้าไปใกล้เจลเดมอนฮอลล์มากขึ้นเท่าไหร่ พวกเธอก็รู้สึกหนาวขึ้นมา นั่นเป็นเพราะพวกเธอสัมผัสถึงหานเซินไม่ได้เลย บางสิ่งขัดขวางความสามารถในการสัมผัสของพวกเธอ ซึ่งมันมีพลังไม่มากนัก ที่จะตัดการเชื่อมต่อของพวกเธอกับหานเซิน พลังของระดับป้องกันที่ใช้เพื่อกักขังซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าขั้นทรูก็อดในเจเดมอนฮอลนั้น เป็นสิ่งเดียวที่จะทำแบบนั้น ด้วยเหตุนั้นมันมีโอกาส 80-90% ที่หานเซินจะถูกกักขังอยู่ในเจลเดมอนฮอลล์และเขาอาจจะตายไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ